โตโน่ควงครอบครัวฉลองณิชารับปริญญาแม่น้อยขอแซวหนัก ทำเอาเหล่าแฟนคลับยิ้มแก้มปริอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับคู่จิ้นที่ดูจะเป็นคู่จริงไปเสียแล้ว อย่างหนุ่มโตโน่ภาคินและสาวณิชาณัฐณิชา ที่ล่าสุดฝ่ายหญิงได้เรียนจบ งานนี้จึงขอฉลองทำเอาคุณแม่ของฝ่ายชายแซวหนักเลยล่ะจ้า สำหรับคู่ของหนุ่มโตโน่ภาคินและสาวณิชาณัฐณิชาถือเป็นคู่จิ้นที่ชาวเน็ตนั้นอินหนักมาก โดยทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันครั้งแรกจากละครเรื่องกามเทพซ้อนกล หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสพบปะกันอยู่เรื่อยๆ จนดูเหมือนว่าจากคู่จิ้นจะกลายมาเป็นคู่จริงเสียแล้วล่ะค่ะ เพราะล่าสุดหลังจากที่สาวณิชาได้เรียนจบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองโดยมีครอบครัวของหนุ่มโตโน่เข้าร่วมด้วย และทางด้านคุณแม่น้อยสุดลมโชย คุณแม่ของหนุ่มโตโน่ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมเผยให้เห็นโมเมนต์ของหนุ่มโตโน่และสาวณิชาที่ดูหวานละมุนไปหมด ก่อนจะระบุข้อความว่ามีผูกข้อไม้ข้อมือกันด้วย ปริญญาตรีก็สำเร็จแล้วต่อไปขอปริญญาใจนะคะ แม่แซวเล่นสนุกสนุกสนุกนะ แน่นอนว่าหลังจากแคปชั่นแซวหนักของแม่น้อยได้ถูกเผยแพร่ไปนั้นก็ดูจะได้ใจชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ต่างคนต่างเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกันอย่างมากมายเลยละจ้า